หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับก็คือมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับที่เคยส่งวาล์วจ่ายตัวนี้ให้ผมนะครับก็คือ JPS400+ นั่นเองนะครับได้ส่งผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งมาให้ผมทดสอบนะครับก็คือนี่หัวสูบนั่นเองนะครับตัวท่านว่าใส่กับ 1911 และ hi-capa แล้วก็ Glock ได้นะครับตัวนี้นะครับในส่วนยี่ห้อที่ใช้ได้ก็เป็น pattern มารุอิหรือจีน pattern มารุอิของ V ก็ได้นะครับอันนี้เพิ่งได้รับมาเลยนะครับก็มาทำรีวิวเลยจะได้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้เร็วขึ้นนะครับเป็นงานคนไทยนะครับผมเบอร์เนียก็ไม่มี <laughs> อันนี้ประมาณ 13.5 ครับไม่ถึง 14 นะวัสดุเป็นทองเหลืองนะครับนี่เป็นทองเหลืองกลึงขึ้นมานะครับด้วยเครื่อง milling แล้วก็เจาะรูด้วยเครื่อง milling แล้วก็ O-ring เกรดอุตสาหกรรมนะครับลักษณะของมันนะครับเป็นเจาะรูอย่างนี้ครับ4รูให้แก๊สลมแก๊สหรือลมเบ่ง O-ring ให้มันคับกับกระบอกสูบนั่นเองนะครับในส่วนการอธิบายนี้ผมก็ขออธิบายแบบบ้านๆนะแบบความเข้าใจของผมนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีศัพท์ทางเทคนิคเหมือนกันนะครับตัวที่เขาส่งมาให้ผมนี่เป็นตัวเรียกว่า demo นะครับคือทดลองก็คือท่านได้ทดสอบท่านได้ทดลองหลายครั้งหลายลักษณะแล้วนะครับจนได้ลักษณะที่ดีออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่งมาให้ผม ทด <laughs> ลองด้วยเผื่อจะมีแนวคิดต่างจากนี้อะไรอย่างนี้นะครับเห็นว่าการทำลักษณะแบบนี้จะลดการรั่วไหลของแก๊สได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มแรงได้มากขึ้นนะครับแต่ไม่ได้มีผลกับความแม่นยำนะครับอาจจะทำให้การวิ่งของแก๊สเสถียรขึ้นลูกก็ไปตรงขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะมีนิดเดียวนะครับแต่ทำให้ ลูกไปได้แรงและได้ไกลขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับงั้นเราลองมาเปลี่ยนกันดีกว่านะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกับ 1911 ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ลองเรียบร้อยใน 1911 ของ V ตัวนี้ได้เรียบร้อยนะครับก็ทำงานได้นะครับไม่มีปัญหานะผมลองยิงดูนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ไม่มีแก๊สฟู่เลยนะครับเหมือนเก็บแก๊สได้ดีเลยไม่มีแลบออกมาเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นนะครับคือมันตึกๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะถือว่าใช้ได้นะโอเคนะสำหรับตัวนี้คือ 1911 V แต่เป็นรุ่นเวอร์ชัน1นะครับสามารถใช้ได้นะครับแต่ ตัวนี้คือ Cybergun ก็คือตระกูลเดียวกับ V นั่นแหละครับเป็นระบบเดียวกันแต่ตัวนี้ลูกสูบใหญ่กว่านี่อันนี้นะครับเห็นไหมนี่เบ้อเร่อเลยเนี่ย ลูกสูบใหญ่กว่าครับทำให้ไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับโบเลยโบขนาดนี้ใส่ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่า O-ring มันจะเบ่งออกมาก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันหลวมเห็นไหมครับนี่ ขนาดนี้เลยเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่า ไอตัวของไซเบอร์กันของ V เวอร์ชันใหม่อ่ะมันจะลูกสูบโตขึ้น มันจะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น V เวอร์ชัน1เวอร์ชันเก่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของจีนนะครับ รุ่นตัวเก่าแก่ของผมนะ EG 723นะครับ ตัวนี้ใช้ลูกสูบขนาดเดียวกันกับ V ตัวนี้นะ ผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมใส่กับ Bell EG 723 Pattern Marui เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่กันได้นะครับ เพราะว่ามันเท่ากับ V ตัวเวอร์ชันแรกอะครับ โอเค ก็ใช้ได้ครับ แต่ตัวนี้ของผมมันคงจะหลวมๆหลายอย่างนะครับ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิม ใช้ได้นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมลองกับ Glock บ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับ Glock 17V ตัวนี้นะครับ ว่าจะใส่แล้วเป็นไงนะ โอเค ประกอบลูกสูบในสไลด์เรียบร้อยนะครับ ของ V Glock นะครับ ดูว่าเป็นไงนะครับนี่ อันนี้ผมไม่ใส่ลูกนะ เดี๋ยวดู feeling มันดูนะครับว่ามันแรงสะท้อนมันจะแรงขนาดไหน เห็นไหมครับ แรงครับเสถียรนะครับ แล้วก็แก๊สไม่มีฟู่ไม่มีหลุดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกได้ว่ามีความแรงเพิ่มขึ้นนะ ถึงแม้จะนิดเดียวแต่ก็รู้สึกก็คือประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ความแม่นยำเพิ่มนะ แก๊สออกไปได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้ลูกแรงขึ้นวิ่งได้เสถียรขึ้นเพราะแก๊สมันออกไปดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมทดสอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับตรงนี้นะครับ ก็คือมิตรสหายท่านนี้ก็อยากส่งมาให้ผมลองทดสอบดู เพื่อจะได้มีแนวคิดหลายๆแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ เพื่อจะให้ผู้เล่นอย่างเราได้เล่นของที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือหัวสูบแต่งทองเหลืองนะครับ มีชื่อแบรนด์ว่า JPS400+ นะครับนั่นก็คือเป็นแบรนด์เดียวกับ วาล์วจ่ายตัวนี้นะครับวาล์วจ่ายแต่งตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย เพราะฉะนั้นน่าสนับสนุนและก็น่าหามาใช้นะครับคุณสมบัติของเขาคือเป็นหัวสูบแต่งทองเหลืองนะครับเป็นการเจาะรูสี่รูเพื่อให้แรงดันแก๊ส ดันโอลิงที่ขอบเนี่ยครับเพื่อจะให้กระชับกับกระบอกสูบนั่นเองนะครับ ซีลลมได้ดีขึ้น สามารถทำให้การเคลื่อนตัวในกระบอกสูบดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าทางผู้ผลิตท่านได้ทดสอบแล้วก็ทำมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับจนได้ตัวนี้ที่คิดว่าดีที่สุดนะครับเจ้าหัวสูบตัวนี้นะครับก็จะมีผลทำให้ความแรงของแก๊สเพิ่มขึ้นอาจจะไม่มากแต่ก็เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันไม่ได้มีผลต่อความแม่นยำนะครับแต่ทำให้แก๊สเสถียรไหลเวียนดีขึ้นผลักลูกออกไปดีขึ้นก็อาจจะ ช่วยส่งเสริมกันนั่นเองนะครับสามารถใช้กับกระบอกสูบที่มีขนาด 13.5 มิลและ 14 มิลได้นะครับสามารถใช้กับปืนโมเดล 1911 แล้วก็โมเดล Glock โมเดล hi-capa ได้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อที่ใช้ได้ครับก็จะเป็น pattern มารุอิไม่ว่าจะเป็นมารุอิจริงๆ หรือจีนก็มารุอินะครับ ทั้ง Glock ทั้ง 1911 แล้วก็ V ก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องเป็น V รุ่นแรกนะครับ V เวอร์ชัน1 หรือ V ที่เป็นกระบอกสูบเล็กนะ เท่ากับของมารุอิครับ หรือว่าเบลของจีน Glock V ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Glock มารุอิที่เป็นตัวใหม่ที่ 15 มิลผมว่าไม่น่าใช้ได้เพราะว่ากระบอกสูบมันใหญ่นะครับยังไงก็ลองสอบถามผู้จำหน่ายดูก็ได้นะครับว่า ยังไงนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะมีสายสนใจก็ติดต่อกับคุณมัดดันนะครับ หรือดันดันบีบีกันนะครับ ท่านจะเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เหมือนไอ้วาล์วจ่ายตัว JPS400+ ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็สามารถติดต่อท่านได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัว demo ไม่แน่ใจว่าจะวางจำหน่ายเท่าไหร่และไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ถามตรงนี้มานะครับ ก็คือเป็นมาทดสอบให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามเพจของคุณมะดานดูนะครับ แล้วก็ทางผู้ผลิตได้แจ้งผมมาด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดทางเพจเขาวางจำหน่ายมิตรสหายท่านใดสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือบอกว่าดูมาจากช่องของผมก็คือ Airsoft Holiday นะครับ มีส่วนลดให้ 10% นะครับ มีจำนวน 10 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆ ให้ผู้เล่นอย่างพวกเรานะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับผมผ่านใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรด้วยนะครับ แต่เจอมากับตัวเองนะครับ แล้วก็มาแนะนำต่อเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครอยากจะได้อะไรแบบนี้ก็ลองไปสอบถามดูตามที่ผมแจ้งไปในขั้นต้นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ